สวัสดีพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะพี่ วันนี้น้องมีเหรียญเศรษฐีพันล้านพี่ของหลวงพ่อพัฒน์มานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ เหรียญโคตรสวยนะพี่ๆ อยากให้ได้เก็บอยากให้ได้บูชานี่มาดูใกล้ๆพี่ สวยๆเลย เป็นเหรียญรูปไข่นะพี่นะครึ่งองค์พี่ นี่ เนื้อชนวนลงยาแดงพี่ อันนี้คุยพื้นนะพี่นะ สวยๆเลยองค์เดิมๆพี่ จมูกคมชัดนะพี่นะ ผิวขึ้นรุ้งสวยงามมากพี่ เก็บได้เก็บ นี่ ด้านล่างพิมพ์ลายกนกบัวนะพี่ สวยๆเลยนี่เลขโค้ด194พี่ ด้านบนพิมพ์99ด้านข้างพี่ รวย นี่เลขรวยแบบนี้เลย ด้านหลังเหรียญนะคะพี่ จะเป็นยันพี่ หลวงพ่อบอกว่ายันนี้เด่นด้านโชคลาภโภคทรัพย์พี่ แคล้วคลาดปลอดภัยพี่หนุนดวงนะ ชื่อว่ายันกระเช้าเงินกระเช้าทองนะคะพี่ สร้างปี 2563 พี่ ปล่อยปี 2564 นะคะพี่ รุ่นรวยที่1นะ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์พี่ สวยๆเลยอยากให้ได้เก็บอยากให้ได้บูชากัน สนใจพระแอดไลน์น้องได้เลยรัตนา 20022533 พี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรัตนาพาเช่าไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ